สวัสดีเพื่อนชาวโคตรสำลีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เรื่องการใช้งานพวก Pod Closed System ว่า Pod Closed System เนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับของ Closed Pod System เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมาและความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ เป็นส่วนตัวของผมเองนะที่ได้ใช้งาน พวก Pod Closed System มาก็จะมาอธิบายเพื่อนฟังแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆนะว่าประสบการณ์ผมมีอะไรบ้าง ระบบ Pod Closed System นะครับ ตัว pod เนี่ยจะมีลักษณะนะครับ น้ำยา แบบสำเร็จรูปนะครับ มาทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พร้อมสูบได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวเครื่องตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ เวลาเราซื้อนะครับเขาก็จะมี กล่องแบบนี้มาให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาแถมมาให้ตัว pod เนี่ยเขาก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือไม่ต้องโมคอยไม่ต้องเปลี่ยนสำลีอะไรมากมายนะครับ ระบบ Pod Closed System ก็จะง่ายดายประมาณนี้นะครับ ซื้อมาเขาก็จะมีเครื่องมีน้ำยาแถมมาให้ แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็เสียบสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวน้ำยาของ Pod Closed System เนี่ยจะไม่สามารถเติมน้ำยาได้เองนะครับ เวลาน้ำยาหมดเนี่ย เราก็จะต้องเปลี่ยนหัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ ตัวระบบ Pod Closed System เนี่ยเวลาเราสูบนะครับ แล้วก็น้ำยาหมดเนี่ยเราจะไม่สามารถเติมน้ำยาหรือว่าเลือกน้ำยาอื่นๆ มาเติมใส่ได้นะครับ เราก็ต้องซื้อน้ำยาอย่างเช่นนะครับ ผมซื้อน้ำยาแยกมาเป็นกล่องแบบนี้เพื่อ เปลี่ยนเข้ากับตัวหัวเก่านะครับ ที่ผมใช้งานหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมารูปลักษณะแบบนี้นะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยเขาก็จะซีลอะไรมาให้นะครับ แบบว่าเราไม่ต้องมานั่ง เปลี่ยนสำลีเปลี่ยนลวดเองนะครับ มาในลักษณะแบบนี้คือ pod แบบ Closed System นะครับนี่ เห็นไหมเขาก็จะไม่มีรูเติมน้ำยาให้นะครับ มีแค่ขั้ว จ่ายไฟลวดอยู่ข้างในนะครับ แบบปิดหมดเลยนะครับ น้ำยาก็อยู่ข้างในนี้นะครับเนี่ยแล้วเวลาน้ำยาหมดนะครับ เราก็ทิ้งตัวเก่า ออกไปแล้วก็เปลี่ยน ตัวใหม่พร้อมใช้งาน นี่คือเวลาที่เราใช้งานแล้วน้ำยาเราหมดนะครับ นี่คือแบบระบบ Pod Closed System เราต้องทิ้งหัวที่น้ำยาหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวน้ำยาที่ มันเต็มหรือว่าหัวน้ำยาที่เราซื้อมาเนี่ยใส่เข้าไป เราสามารถเลือกกลิ่นต่างๆได้นะ เพราะก็จะมาในรูปแบบสำเร็จรูปอะไรประมาณนี้แหละนะครับ มีหลายๆกลิ่นนะครับ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อต่างๆ ที่เขานำมาขายนะครับ แล้วก็ระบบ Pod Closed System เนี่ยตัวค่าโอห์มนะครับ มันจะไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้ค่าโอห์มเท่าไหร่ หรือว่าปรับไฟอะไรต่างๆ มากมายนะ เพราะว่าการจ่ายไฟของ pod แบบ Closed System เนี่ยเขาก็จะ คำนวณนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวจ่ายไฟนะครับ มาให้เหมาะสมกับพวกน้ำยา แล้วก็เรื่องนิโคตินของ pod แบบ Closed System มาให้เหมาะสม มากที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ pod แบบ Closed System เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเปลี่ยนคอยอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ตามที่ผมอธิบายไปก็หมดแล้วก็ใช้แล้วทิ้งนะครับ แล้วก็เรื่องความสะดวกของ pod Closed System เนี่ย ก็ถือว่ามาในลักษณะขนาดเล็กนะครับ แบตเตอรี่เขาเนี่ยค่อนข้างเล็ก เพราะว่าแบบ Closed System เขาจะไม่ได้ทำพวก แบตเตอรี่ใหญ่หรือว่าใส่ถ่านอะไรมานะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ เวลาเราใช้แบบ pod แบบ Closed System เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวน้ำยาเขาก็จะบรรจุเข้ามาอยู่ในหัว คอยตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระวังนะเวลาน้ำยาหมดเนี่ย ตัวคอยเขาจะไหม้นะ เพราะว่าระบบ pod แบบ Closed System เขาก็จะยังไม่มีระบบตัดการสูบนะครับ เวลาน้ำยา หมดเนี่ย เราก็ต้องคอยระวังนะ มันจะเกิดอาการไหม้ได้หรือว่าแสบคอได้นะครับ อ่า แล้วเท่าที่ผมใช้งาน pod แบบ Closed System มาเนี่ย ผมก็จะมาบอกข้อดีนะครับว่ามีอะไรบ้างนะที่ผมเจอนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้งานนะครับ มันเริ่มต้นได้ง่ายมากนะครับ เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่าโอห์ม กังวลเรื่องน้ำยาเราจะใช้ตัวไหน กังวลเรื่องการโมลวด กังวลเรื่องการพันลวดอะไรต่างๆนะครับ เราไม่ต้องไปศึกษาอะไรตรงนั้นเลยนะครับ สามารถซื้อแล้วก็ใช้งานเปลี่ยนคอยได้ง่าย ชาร์จแบตนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อารมณ์เหมือน power bank เวลาเราใช้งานแล้วมันก็จะหมดไปนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานชาร์จแบตเพื่อใช้งานใหม่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีหัวน้ำยานะครับ เอาไว้เปลี่ยนเวลาหมดนะครับ ข้อสองนะครับ มีขนาดเล็กนะครับ พกพาได้ง่าย พกพาสะดวก เวลาเราจะไปไหนมาไหน เราสามารถหยิบใส่กระเป๋าได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบกเหมือนเครื่องบุหรี่ไฟฟ้าใหญ่ๆ ที่เราต้องถือใหญ่ๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อสามนะครับ ควันค่อนข้างที่จะน้อยนะ ไม่ไปรบกวนคนอื่นนะครับ แล้วก็เรื่องควันเนี่ยจะไม่ค่อยติดตัว ไม่ค่อยติดห้องอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยใช้พวกบุหรี่ไฟฟ้าแบบควันเยอะๆเนี่ย มันจะมีกลิ่นติดห้องนะครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับ ตัว pod แบบ Closed System เนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาได้ง่ายกว่าพวกบุหรี่ไฟฟ้าแบบปกตินะ ก็คือเวลาอย่างเช่นนะ เวลาเราสูบไปเยอะเนี่ย มันก็จะมีไอน้ำนะครับ ที่คอยติดตรงนี้นิดนึงนะครับ เราก็คอยหาพวกสำลีหรือว่า cotton bud อะไรมาเช็ดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ข้อห้านะครับ feel การสูบเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงบุหรี่จริงนะครับ แล้วก็สูบนุ่มนะครับ feel การสูบค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับบุหรี่นะครับ เพราะว่ารูลมของเขาเนี่ย มันจะเล็กนะครับ มันจะแน่นๆหน่อย อารมณ์เหมือน mouth to lung ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายแล้วข้อดีที่ผมเจอนะครับ มันเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันก็คืออย่างเช่นนะครับ เวลาคุณออกไปข้างนอกหรือว่าไปสถานที่ต่างๆนะครับ สามารถหยิบมาใช้งานได้เลยนะครับ พกพาสะดวกง่ายๆนะครับ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันจะไปไหนมาไหน เราก็สามารถใช้งานได้เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ มาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียของ pod ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นข้อเสียของผมหรือว่า เพื่อนๆอาจจะไม่มองว่าเป็นข้อเสียก็ได้นะครับ แต่ ก็อันนี้ก็คือในความคิดของผมเองนะครับ ข้อเสียสำหรับผมนะครับ ข้อแรกเลยครับ ตัวราคาของน้ำยาของหัวเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งเหมาะกับคนที่มีทุนหรือว่ามีเงินเพียงพอที่จะใช้งานตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ข้อสองเนี่ยบางที เพื่อนๆใช้ไปเนี่ยแล้วแบตหมดนะครับ แล้วเราต้องการที่จะใช้งานเนี่ยมันก็ อาจจะไม่ทันใจนะ อาจจะต้องมาคอยนั่งชาร์จให้มันเต็มนะครับ แล้วก็ใช้งาน แต่ว่า pod ตัวอย่างเช่นตัว Cardinal เนี่ยมันก็สามารถชาร์จแล้วใช้งานไปด้วย แต่ข้อเสียมันก็มีเวลาเราชาร์จไปแล้วใช้งานไปเนี่ยแน่นอนครับแบตในตัวเนี่ยพวกนี้มันก็จะเสื่อมสภาพการใช้งานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำยาเนี่ยเราอาจจะเลือกใช้งานหรือว่าเติมน้ำยาอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า pod แบบนี้ที่อย่างที่ผมบอกเขาก็จะออกแบบน้ำยามาให้เหมาะสมกับตัวเครื่องอยู่แล้วเนี่ยนี่คือข้อเสียเลยเราก็จะต้อง ใช้งานกับยี่ห้อนั้นๆไปนะครับ ถ้าไปใช้งานกับยี่ห้ออื่นมันอาจจะไม่ดีเท่ากับยี่ห้อที่เราซื้อมาใช้งานเองได้นะครับ ซึ่งข้อเสียตรงนี้ก็คือเราก็ต้องใช้งานกับยี่ห้อนั้นๆตลอดไปอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าบางยี่ห้อก็อาจจะใช้งานร่วมกันได้นะครับ แต่ผมมองว่าใช้งานยี่ห้อของเขาอาจจะดีที่สุดนะครับ เราก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องเลือกน้ำยาทางค่ายนั้นๆเองที่เราซื้อมาใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ pod ใน ท้องตลาดก็จะมี Relax นะครับ มี Cardinal มีเฟกนะครับ เท่าที่ผมเคยได้ยินข่าวมาพวกระบบ pod แบบ Closed System เนี่ยเขาก็จะมี น้ำยาหลายๆอย่าง มีนิโคตินแตกต่างอะไรหลายๆอย่างกันออกไปนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับเพื่อนๆที่จะเลือกใช้ pod ระบบแบบ Closed System แบบไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาบอกเล่าประสบการณ์มาให้ข้อมูลนะครับ อาจจะผิดพลาดหรือว่าไม่ครบถ้วนตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวในการใช้งานของผมมานะครับ ซึ่งเพิ่งใช้งานมาได้ไม่นานนะครับ แต่ก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าการใช้งานเนี่ยมัน มีข้อดีข้อเสียแล้วก็ระบบ pod แบบ Closed System เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ตรงไหนที่ผมลืมหรือว่าพูดอธิบายไม่ชัดเจนนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ เพราะว่านี่อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ ในการมาพูดถึงระบบ pod แบบ Closed System หรือว่าอธิบายอะไรต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ